สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะปักษ์แรกของเดือนมีนาคมปี หกหก นะ ก็เป็นคิวของชาวธนูนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนา ดูได้ทั้งราศีนะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ ไม่ fix นะ เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุย มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เมย์มีดวงคนโสดสนิท แล้วก็ดวงคนรอรักเก่าแยกให้นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วย ใครที่ดิวกับชาวธนูเข้ามาส่องดวงนี้ได้ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ คุณปรับเอาเองได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มจับไพ่นะคะ ให้กับคุณธนูแล้วก็ชาวส่องนะ สามใบข้างบนนะคะ เป็นตัวตนของคุณธนูนะคะ ในปักษ์แรกของมีนาคมนี้นะคะ สามใบข้างล่างเป็นตัวตนของแฟนคุณธนูค่ะ หรือว่าคนที่คุณรักนะคะ เรามาเริ่มจากท้ายสำรับกันก่อนนะคะ มี Queen of Cups กับหัว ช่วงนี้ระวังเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหวด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ หรือว่ามีความเซนซิทีฟมากเป็นพิเศษ เวลาจะพูดคุยอะไรกันเนี่ยต้องรักษาน้ำใจกันให้ดีนะคะ เพื่อป้องกันการทะเลาะกันเนาะ เรามาเริ่มจากไพ่ของคุณธนูนะคะ คุณได้ราชินีถือคทานะคะ คุณได้อัศวินถือคทากับหัว แล้วก็มีสามดาบที่กลับหัว แนวโน้มก็ดีขึ้นนะ การที่ไพ่สามดาบขึ้นมากับหัวเนี่ย มันก็ชัดเจนนะคะ ว่าปัญหาหลักๆที่ทำให้ไม่สบายใจที่ทิ่มแทงใจเราอยู่เนี่ย มันจะผ่านพ้นไปนะคะ มันจะเบาลง ถึงแม้ว่าเราก็ยังมีความใจร้อนอยู่บ้าง หรือว่าความเซนซิทีฟอยู่บ้างอย่างที่ไม่บอกนะคะ แต่ว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะคะ มีราชินีถือคทาเข้ามาแบบตั้งตรงนะคะ คุณธนูเนี่ยสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะหลุดๆบ้าง แต่คุณก็จะดึงตัวเองกลับมาได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะคะ ในส่วนที่มันยากๆอะนะคะ แต่ว่าบางส่วนที่มันอาจจะต้องหลงเหลืออยู่ต้องให้เวลากันก็ต้องปล่อยวางนะ แฟนคุณนะคะได้ห้าดาบกับหัวได้เดอะมูนกับหัวแล้วก็คิงถือคทากับหัวเนี่ยทั้งคู่เลยต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ทั้งอารมณ์อ่อนไหวแล้วก็อารมณ์ร้อนอันนี้ชัดเจน บางครั้งก็ควบคุมสถานการณ์บางอย่างไม่ได้สำหรับแฟนคุณแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้น The Moon กับหัวแล้วแปลว่าไม่มีความลับกันนะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ชัดเจนไม่มั่นคงมันก็จะผ่านพ้นไปนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่นะคะ อะไรที่มันมืดมนนะคะ แฟนคุณก็จะแก้ไขปัญหาได้เหมือนกัน แล้วก็ไพ่ห้าดาบขึ้นมากับหัวก็บ่งบอกว่าอะไรที่มันเคยทำให้เขาไม่สบายใจ อะไรที่แบบเป็นปัญหาสำคัญสำคัญเนี่ยมันอยู่ในอดีตแล้วนะคะ ก็แปลว่าปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นนะ ก็รับพลังงานบวกได้เลยทั้งสองท่านนะคะ ปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปแบบค่อยๆผ่านไปนะ ให้เวลากันและกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะไพ่ tarot อีกสำรับหนึ่งนะคะ เมย์จะเปิดให้เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ของปักษ์แรกนี้นะคะ เป็นไพ่ tarot เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกสำรับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวขอพลังงานนะคะ บทสรุปหรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับชาวธนูด้วยนะคะ ขอไพ่สามใบค่ะ โอ้ไพ่ดีมากๆ ไพ่ดีจริงๆนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณดีมากเลยนะ เดี๋ยวเมย์ขอเช็คไพ่สำรับให้ก่อน มีสี่ถ้วยกลับหัวนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ บางช่วงเวลาที่อาจจะต่างคนต่างเซนซิทีฟน้อยใจกัน แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดค่ะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทะเลาะกันได้เนาะ ก็มีคำเตือนแค่อย่างเดียวแหละนะคะ การพูดจาอะไรอ่ะ ถ้าพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำนี่ไม่ได้เลยนะคะ มันจะไปกันใหญ่เนาะ ถ้าควบคุมอารมณ์ได้นะคะ ก็จะสามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะไพ่บทสรุปหรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ได้ดีมาก มีราชินีถือถ้วยนะคะ มี Wheel Fortune แล้วก็ The Strength คุณสองคนท้ายที่สุดเนี่ยจะมีการยอมรอมชอมกันมากขึ้นนะคะ จากที่เคยเอาชนะกันใจร้อนใส่กันก็จะเปลี่ยนเป็นให้ความรักนะคะ ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกัน ไพ่ราชินีถือถ้วยก็หมายถึงการยอมให้อภัยหรือการยอมขอโทษนะคะ Wheel Fortune เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้ก็คือไพ่แห่งความโชคดีจักรวาลจะส่งพลังบวกมาช่วยคุณนะคะ มีปาฏิหาริย์แห่งรักอะไรที่มันเคยแย่มันก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนอะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ เมย์จะเริ่มจากสำรับแรกนี่ก็คือไพ่ Romance Angels นะคะ ใครที่เคยดูดวงส่วนตัวกับเมย์จะชินกับไพ่ Oracle ของเมย์อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเคยดูช่องนี้ครั้งแรกนะคะ เมย์ดูทั้งไพ่ tarot แล้วก็ไพ่ Oracle เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจับไพ่สามใบนะคะ ให้กับชาวธนูแล้วก็ชาวส่อง ใบแรกมาแล้ว trust นะคะ มี heart to heart conversation แล้วก็ you deserve love ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ คุณสองคนจะมีโอกาสได้เปิดใจคุยกันนะคะ รับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้สามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้ คุณสองคนสุดท้ายแล้วก็ยังคู่ควรกันอยู่นะไพ่ trust ก็หมายถึงความรักที่มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เดินหน้าต่อได้เลยนะคะ ใครมีคำถามว่าแฟนเนี่ยกลับมาคราวนี้จะซื่อสัตย์กับเราไหมคำตอบคือใช่นะคะ ไว้ใจได้ไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายคำพยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้โดยการเปิดไพ่ Angel Answer นะคะ ก็จะเปิดให้สามใบนะ ตรงนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถตั้งคำถามในใจได้เลยนะคะหน้าไพ่ของเมย์ตรงนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณได้ค่ะ แล้วก็อีกในหนึ่งมันจะเป็นคำแนะนำอะนะคะ ขอไพ่สามใบให้กับชาวธนูแล้วก็ชาวส่องนะ Choose a new direction นะคะไพ่ No แล้วก็ in the near future จักรวาลแนะนำให้คุณหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาชีวิตอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องทั่วไปหรือว่าเรื่องความสำคัญนะคะ ถ้ามีวิธีการใหม่ๆ รับรองว่ามีผลลัพธ์ที่แตกต่างแน่นอนไพ่ No ก็คืออย่าคิดลบเลย อะไรที่มันเป็นแง่ลบให้ตัดทิ้งจากชีวิตนะคะ เริ่มจากความคิดต้องคิดบวกไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณคบหาใครที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตอะพวก toxic people เนี่ยตัดได้ตัดนะคะ มีไพ่ใน near future ด้วยทุกอย่างมันจะลงตัว มันจะประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ไม่นานเกินรอแน่นอน รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวธนูทุกท่านแล้วก็ขอบคุณชาวส่องด้วยที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเมย์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขออภัยด้วยเพราะวันนี้อาจจะมีเสียงแทรกเยอะนิดนึงนะเมย์พยายามจะเสียงดังนะคะ เพราะว่าบ้านเมย์อยู่ติดถนนแล้วก็มันจะมีเสียงอะไรแบบวุ่นวายบางครั้งอ่ะเราไม่ทราบเหมือนกันว่ามาจากไหนนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ฟังทุกคนด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคลิปนะ วันนี้ขอตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจหินมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมทอง เอ่อไหมห้าสีนะคะ rose quartz aquamarine นะคะ หรือว่าจะเป็น amethyst นะคะ แล้วก็หินอื่นๆนะคะ ที่ได้รับความนิยมเนี่ยนะ ติดต่อได้นะคะ ไลน์ชัยโยสโตนนะคะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชายโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ